กันก่อนครูพูดไปต้องตั้งใจฟัง เพราะครูจะอยู่กับพวกเราจนเกือบเลิกเรียน เอาไม่เอาเหรอเอากลับไปเรียนคืนไปงั้น คิดว่า ครูคิดว่าโอ้โหนี่ไม่เอาเลย แสดงว่าดีมากไม่ต้องไปเรียนใช่ไหม ดีใจ ไหนใครไม่ชอบเรียนคณิตศาสตร์ยกมือให้ดูหน่อย ยกมือเลยไม่ชอบเรียนคณิตศาสตร์เอามือลง เอามือลงก่อน ใครไม่ชอบภาษาอังกฤษยกมือ โอ้โหเยอะมากเอามือลงเรียน เอาพอแล้วสองอย่างสองวิชาเนาะ นะ เอาใครชอบเรียนภาษาจีนยกมือขึ้น เอามือลงลูก ไม่เอาพอแล้วสามอย่าง แสดงว่าพวกเรา คละกันไป เนาะเพราะว่าไม่มีใครชอบหมดทุกอย่างในเรื่องเดียวกัน เดี๋ยวค่อยอธิบายให้ฟังแนะนำตัวก่อน นะครับสำหรับครูนะครับพันตำรวจโทพิพร รักมงคลตระกูล นะครับเป็นสารวัตรสืบสวนนะครับโรงพักลำปลายมาศ สำหรับตำแหน่งหน้าที่ครูก็มีหน้าที่ก็คือจับกุมตัวผู้กระทำความผิด นะครับจับกุมตัวคนร้ายนะครับและก็นำส่งพนักงานสอบสวนก็คือนำส่งร้อยเวร นะครับจากครูเป็นคนจับส่งร้อยเวรเสร็จปั๊บก็เข้าห้องขัง เมื่อร้อยเวรครบกำหนดควบคุมปั๊บก็จะนำส่ง ศาลเพื่อฝากขังนะครับศาลแบ่งทั้งหมดกี่ศาล5 ผิด 2 ผิด 3 ศาล เอาศาลแรกคือศาล ไม่ใช่ศาลควบคุม เซลมีเซลเนาะ ศาลชั้นต้นก่อนนักเรียน ครับศาลชั้นต้นแล้วก็ ศาลอุทธรณ์แล้วก็ ไม่ใช่ศาลเจ้า ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์แล้วก็ ศาลฎีกาศาลฎีกาลูกศาลมีทั้งหมด3ศาล เมื่อเรื่องทุกเรื่องนะครับคนกระทำความผิด ขึ้นสู่ศาลฎีกาแล้วนะครับศาลฎีกาพิพากษามาว่าประหารชีวิต นะครับก็อาจจะถูกประหารชีวิตแต่บางคนก็อาจจะยื่นขอ พระราชทานจาก ในหลวงนะครับในหลวงท่านก็จะพิจารณามาว่าเรื่องที่ศาลฎีกา พิพากษามาว่า ให้ประหารชีวิตเนี่ยสมควรที่จะประหารไหม ถ้าท่านดูแล้วว่าสมควรที่จะประหารชีวิตคนนี้ซึ่งเป็นคนที่ชั่วร้ายจริงนะครับไม่สามารถเป็นกลับตนเป็นคนดีได้ก็จะสั่งประหารชีวิตนะครับ ประหารชีวิตประเทศไทยเรา ใช้วิธีการใดเรียกทำยังไงถึงจะตายการประหารชีวิต ไหนใครว่าแขวนคอยกมือ ไม่มีเลย เอาใครว่ายิง เอามือลง ไหนใครว่าฉีดยา ลงไม่ลง ให้ ประหารชีวิตในการยิงนะครับจะมีคลิปให้ดูอยู่แต่พอดีวันนี้มันอยู่ที่สว่างมันมองไม่เห็นก็เลยไม่ได้ใช้จอฉายกันนะครับ ทุกวันเมื่อก่อนจะประหารชีวิตในการยิงนะครับแต่ทุกวันนี้ ประหารชีวิตด้วยการยิงหรือฉีดยาก็ได้ จะอยู่ที่ ตัวคนที่ถูกประหารตัวคนที่จะตาย จะยินยอมให้ ทางการเนี่ยทางราชการทางหน่วยงานของ ทางหน่วยงานนะครับของกรมราชทัณฑ์เนี่ย ว่าจะตายยังไง นะครับเพราะว่าการก่อนที่จะประหารชีวิตเนี่ยนักเรียนก่อนที่จะตายเนี่ยนะ ตอนแรกเลยก็จะต้องมีการสมมติว่าจะประหารชีวิตวันนี้ ตอนเช้าก็ต้องนิมนต์พระมาให้เขานะครับพระมาทำพิธี นะครับพระก็จะมาเทศน์เพื่อให้คนที่จะถูกประหารเนี่ยได้รับรู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำไปมันดีมันชั่วยังไง นะครับแล้วก็เทศเสร็จปั๊บก็จะให้คนที่จะถูกประหารชีวิตเนี่ย เป็นคนทำบุญก็คือจะเป็นคนถวายปัจจัยพระ นะครับหลังจากนั้นก็ให้กินข้าวกินน้ำแค่นั้นเสร็จปั๊บก็จะให้พบญาติ พบญาติเสร็จปั๊บก็จะให้เขียนพินัยกรรมทีนี้ ว่าพินัยกรรมตัวเองมีอะไรบ้างมีบ้านมีที่ดินมีรถมีอะไรไหมแล้วบ้านจะแบ่งให้ใครจะให้พ่อให้แม่หรือให้เมียให้ลูกครับหรือว่ารถยนต์จะให้ใครมีหนี้เท่าไหร่ มีหนี้จะยกให้ใครเท่าไหร่ มีหนี้ล้านหนึ่งยกให้ใครดีนักเรียน ให้โรงเรียนบำรุงช่วยกันเนาะ มีหนี้ล้านหนึ่งเอาคนจะตายสมมติคนจะตายมีหนี้ล้านหนึ่งยกให้นักเรียนโรงเรียนบำรุงมาช่วยกันบริจาคเพื่อใช้หนี้แทนเขาเอาไหมนักเรียน เอาใครเอาหนี้ล้านหนึ่งยกมือหน่อย <laughs> คนที่เอาหนี้ถ้าเอาหนี้ล้านหนึ่งชดใช้แทนเขาแสดงว่าเป็นคนที่มีจิตใจดี เนาะเป็นคนที่มีจิตใจดีเป็นคนที่ใจบุญกุศล นะครับเขาไม่มีหรอกนักเรียน อยู่ๆจะให้เขียนพินัยกรรมยกหนี้ให้คนอื่นเป็นไปไม่ได้นะครับก็จะให้เขียนพินัยกรรมยกโดยการใช้หนี้ว่าให้ใช้หนี้จากทรัพย์สินเงินทองของเจ้าของที่มีนะครับสมมติมีหนี้ล้านหนึ่งก็ให้เอาจากบ้านบ้านไม่พอใช้ก็เอาจากที่ดินหรือว่าบ้านพอใช้หนี้ก็เอาใช้หนี้ไปล้านหนึ่งขายบ้านเหลือสมมติขายบ้านได้5 ล้าน ก็ใช้หนี้ไปล้านหนึ่งก็เหลือ4 ล้าน4 ล้านก็ให้ญาติพี่น้องตัวเอง นะครับก็เป็นอย่างนั้น จ่ายใช้หนี้แล้วเหลือ4 ล้านก็เอามาแบ่งกันจะไปจ่ายอะไรอีก <laughs> เนี่ย ตั้งใจฟัง ถ้าจะตอบก็ตั้งใจฟังไปเรื่อยๆวันนี้ถ้าตอบถูกจะรางวัลไหม เดี๋ยวครูจะให้ไม้เรียวคนละทีละทีละที ไม่เอาเหรอ แล้วถ้านอนหลับจะให้ครูให้รางวัลอะไร ถ้านอนหลับเอารางวัลอะไร ให้นอนถ้านอนหลับมาให้ยืน กางแขนกางขาเนาะ แล้วก็ข้ามไม้บรรทัดเนาะ ทุกวันนี้นักเรียนถูกคุณครูตีไหม
จอย มันบ่จอยเลยเด้มันอ้วนเลยเด้ ดูสิ
คุณครูไหนโหดที่สุด
กางเกงนี่น้อยแหละมันว่าเก็บน้ำเลยคือยังเอามาใส่อยู่ดีล่ะ
ตีเพราะอะไรนักเรียน นักเรียนดื้อไหม ขี้เกียจ ดื้อ เดี๋ยวครูเล่าให้ฟัง สมัยเด็กครูเรียนที่โรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมานะครับเรียนโรงเรียนประถมที่นั่น ครูก็ถูกคุณครูตีเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าครูจะเก่งเลิศฟ้าเลิศแผ่นดินมาจากไหนนักเรียนนะ
เราจะบอกว่า โอนลงชื่อตัวเองเป็นสาว
ก็เรียนโง่ๆมาทั้งอย่างนี้เนี่ย
แต่กูยืนอย่างเดียว
การที่เราไม่รู้เราจะว่าเราเป็นคนโง่เป็นควายได้ไหมนักเรียน ถูกต้องไม่ได้ครับครูก็อยู่บ้านนอกก็ไปเรียนในเมืองโคราชนะครับเรียนในเมืองราชสีมา ก็ไม่ทันเพื่อนเขานักเรียนเพราะความที่เราเป็นเด็กบ้านนอกนะครับสมัยก่อนก็ยังไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่มีเฟซบุ๊กไม่มีโทรศัพท์ การติดต่อสื่อสารกันก็เขียน letter รู้จัก letter ไหม letter แปลว่าอะไรไหนใครจะตอบยกมือ นักเรียนหญิง letter แปลว่าอะไรลูก จดหมายมาเอาเงิน20 บาท มาให้รางวัล
เส้นไหนก่อน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวครูหาเงินก่อน เอามาไม่มี เอามาหน้าชั้นเลย เอาตบมือเพื่อนหน่อย ติดต่อสื่อสารกันโดยการเขียน letter
จดหมายภาษาอังกฤษไว้อย่าง
letter แปลว่าจดหมายนะรู้แล้วนะ จ่ายหน้าซองบางคนเมื่อก่อนนี้เนี่ยนักเรียน มีคนที่เรียนไม่จบเมื่อก่อนภาคบังคับจบประถม4 ป.4 เนี่ยเรียนจบแค่ป.4 นะเมื่อก่อนนะครูอยู่บ้านนอกก็จบป.4 ต้องเข้ามาเรียนในเมืองถ้าไม่เรียนก็จบแค่ป.4 แค่นั้น นะครับ
จุดนี้จะ
พอ
ปิด
ต่อมาก็จะเป็นป.6 นะครับป.4 ป.6 ต่อมาทุกวันนี้ถึงเป็นชั้นไหนบังคับถึงชั้นไหนเรียน
ไม่ได้อันนี้
ม.3 นะครับ
หน่อยมันอยากใส่
ป.4 ป.4 เมื่อก่อนเนี่ยเรียนก็อ่านออกเขียนได้แล้วบางคนก็เรียนแค่ป.2 ก็มี
จอยบน
ครับ เขียนจดหมายไปหาเพื่อน
ถาม
คิดว่าตัวเองอ่านออกเขียนได้แล้วนะครับเป็นหนุ่มเป็นผู้บ่าวไทยบ้าน เขียนจดหมายไปหาผู้สาวบ้านไกล ส่งรูปภาพไปด้วย ก็เขียนไปว่า รอเรือสระอูอ่านว่า นอนหนูสระอีไม่โทรอ่านว่า อ่านรวมกันว่า เขียนไปรูนี้มอบให้คุณคนสวย นักเรียนถูกต้องไหมว่ารูนี้ มอบให้คุณคนสวย ไม่ถูกนะครับนี่คือคนที่ เขียนหนังสือไม่ได้อ่านไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราเขียนว่ารูปเราจะต้องมีตัวอะไรอีกตัวหนึ่ง มอม้าเหรอ ปอปลาเอาตบมือให้ตัวเองทั้งหมดเลย เก่งเก่งเก่ง รูปภาษาอังกฤษว่ายังไงรูป เอาละเว้ยเอาละเว้ย โปสเตอร์เอาเพื่อนว่าโปสเตอร์ถูกไหมโปสเตอร์ป.6 ว่า picture เอาป.5 ว่าโปสเตอร์ป.5 ว่าอะไรป.5 ว่ารูปภาพภาษาอังกฤษว่า เอาแล้วเอาแล้วถูกไหมเรียน picture ถูกไหม picture photo ก็ได้นักเรียน picture photo postcard ไม่ใช่นะครับโปสการ์ดยังไม่ใช่ สองอย่างนั่งให้เรียบร้อยก่อน นั่งให้เรียบร้อยนั่งให้เรียบร้อย
อันนี้ยังสิได้
พอป.4 เสร็จปุ๊บ พอต่อมาเปลี่ยนรัฐบาลใหม่ป.4 ถือว่า ยังอ่านออกเขียนไม่ได้นะครับก็มาป.6 เพิ่มมาป.6 เพื่อต้องการให้รู้ภาษาอังกฤษนะครับเมื่อก่อนภาษาอังกฤษต้องเรียนจากชั้นป.5 นะเรียนนะ ตอนนี้ป.4 เรียนภาษาอังกฤษยัง เรียนแล้วนักเรียนตอบถูกเมื่อกี้นี้นะครับ ก็ต้องเรียนป.5 ป.6 ถึงจะเรียนภาษาอังกฤษนะครับ บางคนที่ไม่ได้เรียนนะครับอย่างทุกวันนี้ก็จะมีคนรุ่นครูที่ไม่ได้เรียนต่อป.4 ป.5 ป.6 คือไม่รู้ภาษาอังกฤษ นะครับการที่ไม่รู้ภาษาอังกฤษนักเรียน ทุกวันนี้เนี่ย มันก็ใช้ไม่ได้แล้วนะ ประเทศไทยกลุ่มอาเซียน ประเทศไทยและเพื่อนบ้านจะเข้าสู่กลุ่มอาเซียน เปิดเป็น AEC ปีไหนนักเรียน ปี 2550 2558 นะครับเราก็ต้องเตรียมตัว ต้องเรียนรู้ภาษาอังกฤษนักเรียนก็ได้เปรียบเขาเรียนรู้ภาษาจีนภาษาจีนสวัสดีว่า ภาษาอังกฤษสวัสดีตอนบ่ายว่า ภาษาไทยสวัสดีตอนบ่ายว่า ไม่ใช่สวัสดีเฉยๆเหรอ สวัสดีเฉยๆไม่มีคำว่าเฉยๆก็แค่สวัสดี ใช่ไหม
กูต้องโซ่ความหล่อดอก
ครับ พอถึงป.6 เทียบกันไปเทียบกันมา ก็ยังไม่รู้เรื่องอีกอ่านออกเขียนไม่ได้อีกก็เลยมีการศึกษาภาคบังคับถึงม.3 แต่นักเรียนรู้ไหมว่าทุกวันนี้เนี่ย มีรุ่นพี่เราเนี่ยเรียนไม่จบม.3 นะครับ
หาเฮา
จะเรียนประมาณม.2 ครึ่ง
เอ้ย หาเฮาบ่ต้องหา
นะครับเรียน ม.2 อายุเท่าไหร่ ม.2 อายุเท่าไหร่นักเรียนป.6 14 ครับ พอขึ้นม.2 นะครับม.2 ม.2 ขึ้น ก็จะเริ่มมีแฟน หรือว่าป.6 มีแฟนแล้วตอนนี้ มีแล้ว ป้าเร็วแท้ป.6 เป็นแฟนกับชั้นไหน
ที่นั่งเอง
เป็นแฟนกันเองบอก เป็นตาหน้าอิจฉาพวกเธอแท้กูอยากกลับไปอยู่ป.6 มันพวกเธอจัง จะได้มีแฟน
เขามาตั้งแต่ไม่ได้มาใหม่
เนาะ
มาตั้งแต่ป.5
พอเรียนม.2 นักเรียนม.2 ม.2 ขึ้นก็มีแฟน นะครับพอมีแฟนปั๊บ ขี้เกียจเรียน ก็เลิกเรียนหนีเรียนกัน หนีเรียนเยอะมากนักเรียน แล้วก็พอหนีเรียนเสร็จปั๊บก็ไปเที่ยวพอพวกครูไปเจอตำรวจไปเจอ ก็บอกคุณครูว่าเป็นคาบว่าง มีคาบว่างไหมโรงเรียนเรา ไม่มีเลยนะ ถ้าเจอพวกเธออยู่ข้างนอกเอาไงกัน